กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในเบรกที่สองค่ะของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวพี่อิ๋วค่ะ
อู้ เข้าสู่เบรกที่สองกันแล้ว
เข้าสู่เบรกที่สองอีกแล้วค่ะแล้ววันนี้นี่นะคะสำหรับรายการผู้หญิงอยากสวยของเราเนี่ยเอาใจค่ะสำหรับสาวๆที่อยากมี
ที่มีปัญหาในเรื่องของเส้นผม
ถูกต้องเลยที่แบบผมแห้งเสียโอ้ยมีปัญหาไปเสียตังค์ซื้อทรีทเมนต์แพงๆไปเข้าซาลอนแพงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังไม่หายเสียสักทีเพราะฉะนั้นนี่นะคะวันนี้เนี่ยเรามีวิธีดูแลเส้นผมแบบจัดเต็มจริงๆค่ะพี่อิ๋วค่ะ
ใช่ ใช่ ก็ต่อเนื่องจากเบรกที่แล้วกันเลยมีด้วยกันสี่วิธีเพื่อผมตรงสวยตลอดทั้งวันมาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
อืม ถูกต้องเลย ถูกต้องค่ะ ค่ะแต่ว่าอดใจรอแป๊บหนึ่งเรื่องของความสวยความงามนี่นะคะต้องใจเย็นๆถึงจะสวยนะแต่ว่าก่อนอื่นนี่นะคะเราไปอัปเดตกับสาวยาย่าอุรัสยาของเรากันก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่าล่าสุดนี่นะคะเพิ่งผ่านวันเกิดมาเมื่อเร็วนี้เองต้องอัปเดตกันเลยว่าซื้อของขวัญอะไรให้
ค่ะ ให้กับตัวเอง
อ่าให้กับตัวเองแล้วก็รวมไปถึงนี่เลยนะคะพี่ชายคนสนิทพระเอกคู่ขวัญอย่างแบรี่ณเดชน์ของเรานี่นะคะของเบลดีกว่าเอาคนเดียว
หรอ น้องเบลชอบใช่ไหมยกให้แล้วกัน
จับจอง ชอบมาก
สเปคน้องเบล
โอ้โหแบบตอนแรกเนี่ยคือเฉยๆมากพี่อิ๋วเคยเจอตัวจริงแล้วก็เฉยๆแต่ว่ามาดูผลงานละครอ่าช่องสามของเขาที่เพิ่งอวสานไปเนี่ยนะคะลมซ่อนรักรู้สึกว่าโอ้ตายแล้ว
ค่ะ ณเดชน์ใช่ไหมกรี๊ด
ผู้ชายในฝัน
โอ้ยไม่ค่อย ไม่ค่อย พี่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เฉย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 ๆไม่เป๊ก
จริงเหรออันนี้ไม่เป๊กใช่ไหมอันนี้เนี่ยเป๊กมากโอเคเราไม่ทะเลาะกันแต่ว่าพักณเดชน์ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งไปถามยาย่าดีกว่าว่าของขวัญนี่นะคะจากพี่ชายคนสนิทเด็ดได้อะไรพี่อิ๋วอยากรู้เหมือนกันอันนี้เนี่ยไป
เออ อยากรู้สิ
ไปฟังเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สนุกค่ะสนุกค่ะก็อบอุ่นดีค่ะ ถามหนูเหรอคะถามแต่หนูก็บอกว่าไม่อยากได้อะไร ปีนี้ ไม่รู้อ่ะมันมันมีมีเกือบครบแล้วค่ะก็เลยไม่รู้อยากได้อะไรก็ Happy Birthday ตามปกติค่ะ ก็ขอให้แบบว่าสุขภาพแข็งแรงมีความสุข อุ้ยไม่หรอกค่ะ ก็ตามสไตล์ผู้ชายอะเนาะมันก็จะแบบมี full stop มีอะไรอะค่ะ exclamation mark อะไรอย่างงี้มากกว่า หนูตัดสินใจซื้อแหวนเพชรให้ตัวเองค่ะ เพราะว่ามันเป็น happy asset ค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าแพงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ เอิ่มเพชรมันเป็น best friend ของผู้หญิงค่ะ ประมาณประมาณสี่ค่ะ ซื้อเองค่ะ อยากซื้อของขวัญให้ตัวเอง ไม่มีค่ะ อันนี้หนูซื้อเองค่ะ ซื้อเองค่ะ แม่รู้ค่ะ แม่ก็บอกว่าแน่ใจเหรอลูกหนูบอก yes yes yes
โอ้ยสวยรวยมากจริงพี่อิ๋วแอบอิจฉา
อิจฉาสิ อิจฉาตาร้อนอะไรอย่างเงี้ยซื้อของขวัญให้ตัวเองด้วย
ถูกต้องเลย
แล้วก็จะต้องมีแบบว่าแฟนคลับ
อืม
แล้วก็แฟนตัวจริงซื้อให้
นี่แค่แบบแค่แสงเนี่ยนะคะสำหรับแหวนเพชรเนี่ยพี่อิ๋วค่ะ
ไม่อยากจะบอกเลยว่าเจอจรัสขนาดไหนสี่กะรัต
สี่กะรัตโอ้โห
ซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเอง
หลายๆคนเนี่ยอยากรู้ราคาเนี่ยแต่ว่าสาวยาย่าบอกว่าขออุบไว้ก่อนไม่บอกจ้าแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยรอลุ้นว่า
อุบไว้ไม่บอก โอ้ก็คงจะหลักล้านอะสี่กะรัตอะ
ณเดชน์อืม อันนี้แหละราคาแพงแน่นอนแต่ว่า เชื่อได้ว่าแฟนคลับของเขาเนี่ยไม่ได้ลุ้นแล้วว่าแหวนเพชรนี่นะคะจะราคาเท่าไหร่แต่ที่ลุ้นกันก็คือณเดชน์จะซื้อของขวัญอะไรให้แต่ว่า
ค่ะ เขาบอกไหมว่าซื้ออะไรให้
ไม่ซื้อจ้ะ
ไม่ซื้อหรอ
ไปอวยพรแล้วก็ไปทานข้าวที่บ้านไม่มีของขวัญอะไรเลย
โอ้ยแค่นี้ก็ happy แล้วเนาะ
อืมเป็นเราเนี่ยคือแบบโอ้โหแบบอุตส่าห์มาเซอร์ไพรส์ที่บ้านมาทานข้าวมาอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ต้องให้อะไรก็ได
มันเป็นความรู้สึกทางจิตใจนะพี่อิ๋วนึกออกไหมเออไม่ต้องมีของขวัญแค่นี้ก็แบบโอ้ยจำจน
้ ใช่ โอ้คนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยมาเซอร์ไพรส์ในวันสำคัญของตัวเองอย่างเงี้ยเออ้นะ
นะ อ่า พี่ชายที่รักอะไรอย่างงี เออ
เออมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแค่นี้ก็ happy แล้วไม่ต้องซื้ออะไรให้หรอก
ใช่แล้วค่ะโอ้อัปเดตกันไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับสาวยาย่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าอยากผมสวยแล้วค่ะพี่อิ๋วค่ะ
มาอัปเดต อ่าต่อเนื่องกับเบรกที่แล้วที่เราเกริ่นมาเมื่อช่วงต้นเบรกที่สองนั่นก็คือสี่วิธีเพื่อผมตรงสวยตลอดทั้งวันมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ อืม
ซึ่งข้อแรกนี้นะคะนั่นก็คือผมยาวมักจะดีกว่าผมสั้นเสมอ
อ่า
น้องเบลเคยไว้ผมสั้นสมัยเรียนไหมเวลาแบบเริ่มยาวมาหน่อยเลยติ่งหูมาหน่อยเนี่ยเป็นหางเป็ดเลย
พี่อิ๋วไม่ ไม่อยากจะบอกว่าไม่ได้สั้นแบบไม่ได้สั้นเหมือนนักเรียนมัธยมทั่วไปนะคะคือสั้นแบบสั้นมากคือแบบติ่งหูแล้วนึกออกไหมผมยาวผมหนาผมฟูผมอยากสักแล้วแบบต้องตัดผมเท่าติ่งอ่ะ
สั้นยังไง เออ ใช่ใช่มันเป็นกฎไงมันเป็นกฎที่แบบว่าบังคับให้เราต้องตัดเท่าติ่งหูเท่านั้น
เออ อืม แต่กดมีไว้แหก แอบซอยข้างในอายเพื่อนเรียกหัวเห็ดหัวเห็ดอะไรอย่างเงี้ยรับไม่ได้แอบซอยเออนะ
เออ แล้วมีไหมเคยแบบว่าพอเริ่มยาวหน่อยอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นแบบว่า
มันจะเป็นอย่างนี้ อ่าเป็น
เป็นแบบว่าหางเป็ดอะ
คือเป็นได้แป๊บเดียวโดนอาจารย์ตัด
โดนตัดเออเออซึ่งผมยาวนี้นะคะก็คงต้องบอกว่าผมยาวลงมาอีกหน่อยนึงเนี่ยก็ดีกว่าไว้ผมสั้นนะเพราะว่าเนื่องจากผมสั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะม้วนตัวมากกว่าผมยาวอย่างที่บอกไปมันจะงอเป็นหางเป็ดไงยิ่งไปกว่านั้นผมสั้นนะคะก็จะอยู่ทรงยากกว่าควรที่จะหมั่นไปทำที่ร้านทำผมอย่างน้อยๆทุกๆสามเดือนนะคะเพื่อที่จะเป็นการเล็มปลายผมที่แห้งแล้วก็เสียออกไปเนื่องจากเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้ผมของคุณเนี่ยม้วนงอและพยายามบำรุงเส้นผมให้สวยงามและแข็งแรงอยู่เสมอนะคะไม่ว่าผมของคุณจะสั้นหรือว่ายาวนั่นเองค่ะ
<laughs> โดนตัด เออ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะโอ้โหมาดูวิธีต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะพี่อิวค่ะเพราะว่าแบบวิธีเดียวเดี๋ยวคงไม่จุใจสำหรับผู้หญิงอยากสวยแน่นอนวิธีต่อมานะคะสำหรับคุณผู้ชมหรือว่าสาวๆคนไหนที่อยากจะมีผมสวยนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เวลาแบบอ่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเราจะใช้แค่เครื่องหนีบผมพี่อิ๋วนึกออกไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสาวๆหลายๆคนเนี่ยนะคะที่บ้านเนี่ยจะต้องมีไดร์เป่าผมมีเครื่องหนีบผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนใช้คู่กันอันนี้ผมเสียแน่นอนแต่ว่า
ค่ะ ใช่ ต้องใช้ต้องใช้ยังไงใช้อะไรบ้าง
อันนี้เนี่ยจะมีวิธีมาบอกถ้าถึงเลือกใช้ทั้งสองอย่างเลยเนี่ยนะคะแล้วก็แบบจะบรรเทาผมเสียของเราได้ด้วยคืออันนี้เนี่ยหลักๆเลยคือแบบใช้สเปรย์กันความร้อนเนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่าอยากจะใช้ไดร์เป่าผมแค่อันเดียวพี่อิ๋วให้เลือกแปรงนี่นะคะแปรงเขาเรียกว่าอะไรอะแปรงกลมๆแปรงม้วนเนี่ยนะคะขนาดใหญ่มากๆเลยอืมอันนี้เนี่ยป้องกันความร้อนเลยป้องกันผมเสียได้นึกออกไหมคือแบบ
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
แปรงมันใหญ่อ่ะเออแล้วก็อีก
อืมก็คือช่วยได้
ใช่แล้วค่ะแล้วก็รวมไปถึงนี่เลยนะคะสำหรับเครื่องหนีบผมเนี่ยให้แบ่งผมออกเป็นทีละส่วนๆโดยใช้กิฟต์เนี่ยนะคะแบ่งเอาไว้แค่นี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันปัญหาผมเสียได้ด้วยแต่ว่าใครเนี่ยที่ไม่อยากใช้สองอย่างเลยเลือกใช้อันใดอันหนึ่งแล้วก็ใช้วิธีที่เราเนี่ยนำมาบอกกันแค่นี้เนี่ยผมของเราเนี่ยก็จะไม่ได้เสียเหมือนไม้กวาดแน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้วก็ควรที่จะมีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ
อืม
ที่มีฉลากที่มีคำว่าผมเรียบสวย ผมสลวย ผมตรง หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่คล้ายๆการสระผมด้วยแชมพูสูตรเหล่านี้ ตามด้วยครีมนวดทุกครั้งนะคะ เมื่อสระผมเสร็จก็ให้เช็ดด้วยผ้าขนหนูนุ่มๆ จนแห้งหมาดค่ะ จากนั้นก็ชโลมด้วยมูสเจล หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่ช่วยบำรุงเส้นผมที่ขณะที่เปียกอยู่ด้วยค่ะ
อืมแล้วก็อีกหนึ่งวิธีเลยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่ชอบผมตรงพี่อิ๋วอย่างพี่อิ๋วเนี่ยแอบสังเกตผมตรงตลอดเวลาเลยอ่าแต่
ค่ะ เป็นยังไงคะ ค่ะจริงๆไม่ไม่ได้หนีบผมเลยนะ
อันนี้คือเป็นคนผมตรงอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าสาวๆบางคนเนี่ยได้เข้าร้านใดผมหนีบผมออกมาแป๊บเดียวผมคลายตัวเลยใช่อันนี้เนี่ยจะมีวิธีมาบอกเลยนะคะให้ใช้สเปรย์จัดแต่งทรงผมค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยนะคะหลีกเลี่ยงสถานที่ที่ร้อนอบอ้าวแล้วก็เปียกชื้นเพราะว่าพออบอ้าวปุ๊บพอแบบชื้นปุ๊บผมเนี่ยหดแน่นอนอันนี้เนี่ยไม่ตรงแล้วเสียดายตังค์ที่ไปทำมาด้วยอันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยเพื่อการมีผมตรงสลวยและที่สำคัญเนี่ยไม่เสียด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ฟูอีกแล้ว ค่ะ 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 และนี่ก็เป็น สี่ วิธีที่จะทำให้ผมของคุณผู้ชมเนี่ยเรียบตรงสวยตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะโอ้โหเป็นยังไงบ้างวันนี้พี่อิ๋วแบบจุใจมากเลยเออ
เออจุใจนะเกี่ยวกับการดูแลบำรุงเส้นผมมาฝากสาวๆกัน
ถูกต้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคือปกติแล้วเดี๋ยวกลัวคุณผู้ชมเนี่ยจะเบื่อเพราะว่าเอ๊ะดูแลผิวหน้าผิวกายอย่างเดียวเลยจริงๆเนี่ยเป็นผู้หญิงอยากสวยเนี่ยฉันก็อยากมีผมสวยเพราะฉะนั้นนี่นะคะวันนี้สองเบรกจัดเต็มกันเลยทีเดียวใครอยากมีผมสวยแล้วก็อยากมีอ่าอยากมีผมสวยแบบคลาสสิกจนถึงปัจจุบันเนี่ยลองไปทำดูวิธีไหนที่สะดวกต่อคุณผู้ชมเนี่ยทำกันได้เลยค่ะ
ค่ะ จัดเต็มกันเลยเรื่องเส้นผม ลองไปทำกัน ค่ะ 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 แต่ว่าสำหรับเบรกที่สองนี่หมดเวลาลงอีกแล้วค่ะน้องเบล
หมดแล้วเหรอรู้สึกว่ายังพูดไม่เหนื่อยเลยนะพี่อิ๋ว
อ่ะเดี๋ยวเบรกหน้ามีเรื่องความสวยความงามมาฝากคุณสาวๆกันต่อ
อ่า
ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ